เรื่องสั้นเมล็ดข้าวของพ่อ กลางทุ่งนากว้างในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งหนึ่ง ลุงสมบูรณ์ ชาวนาวัย60ปลายๆยังคงลุยน้ำปลูกข้าวทุกฤดู ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกหรือแล้งนาน เขาทำอย่างนั้นมาตลอดชีวิตวันหนึ่ง กล้า หลานชายของลุงสมบูรณ์ซึ่งเพิ่งเรียนจบจากกรุงเทพ กลับมาเยี่ยมบ้าน เขามองดูลุงดำนาอยู่กลางแดด และอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่าลุงครับทำไมไม่ขายนา เอาเงินไปทำธุรกิจที่มันเจริญเจริญหน่อยนี่มันยุค 5G แล้วนะ ใครเขายังดำนาอยู่แบบนี้ ลุงสมบูรณ์หัวเราะเบาๆ แล้วพากล้าไปที่ยุ้งข้าวเก่าๆข้างบ้าน หยิบเมล็ดข้าวเก่าห่อหนึ่งออกมา นี่คือข้าวพันธุ์ดั้งเดิมที่ปู่ของลุงปลูกไว้เมื่อ 50 ปีก่อน ข้าวเมล็ดนี้ไม่ได้มีแค่คุณค่าทางอาหาร แต่มันมีชีวิต มีความทรงจำ และมีเวลาอยู่ในนั้น กล้าถามต่อ แล้วมันให้อะไรลุงบ้างครับ นอกจากเหนื่อย ลุงตอบพลางยิ้ม มันให้ความอิ่มแบบที่เงินซื้อไม่ได้ ให้ใจที่นิ่งตอนฟังเสียงลมพัดทุ่ง ให้มือที่หยาบแต่หัวใจที่นุ่ม และที่สำคัญ มันสอนให้รู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเร็วเสมอไป บางอย่างต้องใช้เวลากว่าจะงอก กว่าจะออกรวง คืนนั้นกล้าเงียบไปนาน เขานอนมองดาวบนฟ้ากลางลานหน้าบ้านเก่า เสียงจิ้งหรีดและกลิ่นดินหลังฝนทำให้ใจเขาอ่อนลงกว่าที่เคย หลายเดือนผ่านไป กล้ากลับมาอีกครั้ง ไม่ได้มาคนเดียว แต่พาเพื่อนจากกรุงเทพมาด้วย พร้อมโครงการเล็กๆ ที่ชื่อว่าข้าวกับความหมาย สอนคนเมืองให้รู้จักปลูกข้าว รู้จักรอ รู้จักธรรมชาติ และรู้จักหัวใจตัวเอง และได้ซื้อ เครื่องสีข้าวชัยโย รุ่น Standard 1ความเร็วสีข้าว 200 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ปรับขัดข้าวขาว 20 ระดับ สีข้าว ข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ ระบบทำความสะอาด มีพัดลมดูดแกลบ ข้าวสะอาด ระบบป้องกันมอเตอร์ เบรกเกอร์ตัดไฟ บวก จอไฟดิจิตอล มอเตอร์ 4 แรงม้า 220 โวลต์ โถจุข้าวเปลือก 15 กิโลกรัม ของเขาดีจริง สินค้าดีกดดูลิงก์สินค้าในร้านได้เลย